ว่าในตอนช่วงที่เราต้องเข้าใจว่าในการที่เขา very low carb เนี่ยเขาตัดคาร์โบไฮเดรตเพื่อทำการรักษา ผมไม่ได้บอกว่าผมจะตัดคาร์โบไฮเดรตเขาตลอดชีวิต แต่ในช่วงรักษาคุณต้องตัดไปเพราะคาร์โบไฮเดรตที่คุณกินเข้าไปจะทำให้คุณควบคุมน้ำตาลไม่ได้เลย แล้ววงจรของโรคจะยิ่งแย่ลงนะครับ คราวนี้ถามว่าทำไมเราถึงตัดคาร์โบไฮเดรตได้นะครับ อาจารย์จะเห็นว่าในตำราสุขศึกษาจะไม่เคยเขียนว่า essential carbohydrate มันไม่มีคาร์โบไฮเดรตที่จำเป็นต้องทาน โอเคไหมครับ
อืมใช่ครับไม่มี
get ไหมฮะทำไมฮะ เพราะตับเราสามารถสร้างน้ำตาลเองได้ด้วยกระบวนการที่ว่า
<unintelligible>
gluconeogenesis เท่าที่มันต้องการจะใช้ ถ้าเราสังเกตเด็ก 13 คนที่ติดถ้ำอยู่ที่เชียงราย เขาอดอาหารอยู่ 2 สัปดาห์เนี่ย อาจารย์จะเห็นว่าไม่มีใครมีปัญหาเรื่อง hypoglycemia ทั้งที่ไม่ได้ทานอะไร ไม่ใช่แค่ตัดคาร์โบไฮเดรตนะไม่มีอะไรจะกินด้วย แต่ไม่มี hypoglycemia สติสัมปชัญญะเขาดี เขาสามารถสื่อสารกับนักดำน้ำชาวอังกฤษ ซึ่งเป็นชาติแรกที่เขาไปเจอเขาได้ ด้วยสติสัมปชัญญะที่ดีและอารมณ์ที่ดีด้วย ไม่มีอาการ hypoglycemia เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมันขาดน้ำตาลไม่ได้ เพราะมันมีเซลล์อยู่กลุ่มหนึ่งที่มันไม่สามารถใช้ไขมันเป็นพลังงานได้ มันจะเป็นต้องอาศัยน้ำตาล ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือเม็ดเลือดแดง การเผาไขมันเป็นพลังงานอาจารย์จะต้องมีไมโตคอนเดรียภายในเซลล์ แล้วก็ต้องเผาด้วยออกซิเจน ก็คือ aerobic respiration เท่านั้นนะครับ เม็ดเลือดแดงไม่มีไมโตคอนเดรีย มันจึงไม่สามารถที่จะ beta oxidation กรดไขมันได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเม็ดเลือดแดงจะต้องเผาผลาญพลังงานโดยอาศัยกระบวนการที่ว่าไกลโคไลซีสจากกลูโคสเท่านั้น ซึ่งจะได้พลังงานแค่ 2 ATP ต่อ 1 โมเลกุลของกลูโคส และเกิดกรดแลคติกขึ้นเป็นของเสียเกิดขึ้นนะครับนั้นร่างกายจะไม่ยอมให้น้ำตาลต่ำวิวัฒนาการของร่างกายเนี่ยเราไม่สามารถหาคาร์โบไฮเดรตทานได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะมนุษย์ในยุคมนุษย์ยุคถ้ำนะครับ เพราะเราไม่มีการเกษตรที่ปลูกธัญพืชกินได้ทั้งปีโอเคไหมครับฤดูแห้งแล้งคุณต้องออกไปล่าสัตว์
อืม ครับ
ดังนั้นร่างกายจึงมีระบบวิวัฒนาการของมันที่ทำให้มันสามารถเอากลีเซอรอลในโครงสร้างไตรกลีเซอไรด์ ออกไปสู่ตับเวลามันสลายไขมันไปใช้แล้วตับสามารถเปลี่ยนกลีเซอรอลให้กลับมาเป็นกลูโคสได้ ดังนั้นเราจึงไม่มี essential carbohydrate การตัดคาร์โบไฮเดรตไม่ได้มีปัญหา โดยเพราะ
ครับ
ถ้ามันจะเป็นต้องตัดเพื่อทำให้หายจากโรค
ครับผม <coughs> อะแล้วทีนี้พอตัดไปแล้วครับอาจารย์ใช้เวลาในประสบการณ์อาจารย์ใช้เวลานานไหมครับกว่าคนไข้จะ remission
โดยทั่วไปเนี่ยผมว่าประมาณ ในคนไข้ถ้าเรามอนิเตอร์ดูจริงๆ ซึ่งอาจต้องปรับระยะ fast ด้วยเนี่ย ในส่วนตัวผมประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนไข้เนี่ยนะครับ จะใช้เวลาอยู่ประมาณ ไม่เกิน 6 เดือน ไม่เกิน 6 เดือน จะมีอยู่ประมาณสัก 30% ของคนไข้ 20-30 โดยว่า new case ที่วินิจฉัยใหม่อาจารย์ที่ยังไม่เคยใช้ยานะฮะ ส่วนมากพวกนี้บางทีสามารถน้ำตาลกลับเป็นปกติได้ตั้งแต่เดือน 2 เดือนแรกด้วยซ้ำหลังจากตัดคาร์โบไฮเดรตออก แต่ในกลุ่มที่ใช้ยามานานอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แล้วก็จะมีอยู่ประมาณสัก 20% ที่อาจจะต้องใช้เวลาอยู่เกือบปี นะครับ
ครับผม
แต่ผมว่าก็โอเคนะ เพราะว่ามันเป็นเบาหวานมาก็เป็นมา 20 ปี 30 ปี ใช้เวลาสักปีหนึ่ง
ใช่
2 ปีรักษาให้หายมันก็โอเคแหละ
ใช่ๆอันเนี้ยคุ้มมากเลยครับ กินยาเบาหวานมา30ปีมายอมรักษาเอาให้หายสัก6เดือนเพื่อโดยการ control อาหาร3หลักการอย่างที่อาจารย์บอกนะครับแล้วหายได้ทีนี้พอหายแล้วล่ะครับอาจารย์หายแล้วเขาต้องทำยังไงต่อครับเขาจะต้อง control strictly diet อย่างนี้อยู่อีกไหมครับ
หลังจากที่เขาหายแล้วเนี่ยนะครับถามว่าจำเป็นต้อง strict แบบ no carbohydrate หรือ very low carbohydrate ไหมอาจจะไม่ค่อยจำเป็นนะครับ คราวนี้ในกรณีที่หลังจากน้ำตาลปกติเกิน3เดือน remission เนี่ยสิ่งสำคัญเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่ทำให้เราเป็นเบาหวานหรืออ้วนขึ้นก็คือคาร์โบไฮเดรตที่เป็นคาร์โบไฮเดรตแปรรูป
ครับ
ก็คือคาร์โบไฮเดรตที่ไม่มีใยอาหารไม่มีไฟเบอร์นะครับอย่างเผือกมันนี่คือคาร์โบไฮเดรตธรรมชาติโอเคไหมครับ
ครับ
ผลไม้คือคาร์โบไฮเดรตธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเป็นแป้งพิซซ่า เบเกอรี่ ไซรัปฟรุกโตสน้ำตาลทรายพวกนี้มันเป็น คาร์โบไฮเดรตที่ไม่ธรรมชาติซึ่ง มันจะชักนำให้เรากลับไปเป็นใหม่ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรจะเลี่ยงหรืออาจจะนานๆครั้งอย่างเช่นปีใหม่สงกรานต์วันเกิดอะไรเงี้ยโอเคได้แต่เราไม่ควรจะมานั่งติดนิสัยว่าแบบหลังกินอาหารเช้าเสร็จฉันต้องซื้อชานมไข่มุกเข้าไปที่ออฟฟิศ นั่งกินอะไรพวกนี้ต้องมันควรจะเบรกนิสัยนี้เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วคนไข้มักจะสามารถกลับไปกินคาร์โบไฮเดรตธรรมชาติได้อย่างเช่นกลับไปทานข้าวได้ในระดับหนึ่ง
อือฮึ
แต่ผมก็มักจะบอกว่าเนื่องจากมันไม่มี essential carbohydrate ผมก็ยังไม่ค่อยคิดว่ามันจำเป็นจะต้องไปนั่งคิดว่ามันจำเป็นต้องมีข้าวทุกมื้อนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าการสูญเสียการทำงานของ beta cell แต่ละคนมันไม่เท่ากัน การจะกลับไปกินคาร์โบไฮเดรตได้แค่ไหนเนี่ยมันต้องมีการ challenge นั่นคือหมายว่าเขาอาจต้องมีการ recheck ฮีโมโกลบิน A1C ทุก 3 เดือนเพื่อดูว่าไอ้ไลฟ์สไตล์ที่เขาปรับไปทานคาร์โบไฮเดรตมากขึ้นมันส่งผลเสียต่อน้ำตาลในเลือดเขาแค่ไหน ซึ่งตรงนี้แต่ละคนจะมีไม่เท่ากันนะครับ
ครับ
อีกวิธีหนึ่งที่เขาอาจจะใช้คาร์โบไฮเดรตกินคาร์โบไฮเดรตได้มากขึ้นก็คือการเพิ่มไลฟ์สไตล์รูปแบบของการออกกำลังกายที่มากขึ้น เพราะการออกกำลังกายมันจะพร่องไกลโคเจนที่กล้ามเนื้อและทำให้กล้ามเนื้อมันมีความไวต่ออินซูลินมากขึ้นมันก็จะสามารถทำให้เราสามารถเพิ่มปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่ทานได้นะครับ อันนั้นนั่นคือเขาสามารถกลับไปใช้ไลฟ์สไตล์ได้แต่ผมก็ยังแนะนำว่า พวกแป้งน้ำตาลขอเป็นแค่เป็น seasonal celebration แล้วกัน
โอเค
ครับผม
<chuckles> ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าคนที่เขาหาย